สวัสดีครับ เมื่อคืนผมไปได้เรื่องเล่ามาจากคุณพาคิน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาฟังกันเลยครับ ผมชื่อพาคิน อายุ สามสิบสอง ทำงานเป็นโปรดิวเซอร์รายการพอดแคสต์เล่าเรื่องลี้ลับ อาจฟังดูประชดชีวิต แต่คนที่เล่าเรื่องผีทุกคืน กลับไม่เคยเชื่อเรื่องผีจริง ๆ จนกระทั่งคืนที่สายเรียกเข้านั้นดังขึ้น สามปีก่อน ผมเคยคบกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพิมพ์ เธอเป็นคนเสียงหวาน ชอบโทรหาผมดึกๆ เพราะนอนไม่หลับ เธอมักจะพูดว่า คิน อยู่เป็นเพื่อนพิมพ์หน่อยได้ไหม พิมพ์กลัวความเงียบ ผมไม่เคยเข้าใจว่าความเงียบมันน่ากลัวตรงไหน จนกระทั่งวันที่ผมไม่มีเสียงของเธออีกเลย พิมพ์เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ คืนฝนตกหนัก ถนนลื่น รถสิบล้อเบรกไม่ทัน ผมจำวันที่โรงพยาบาลโทรมาแจ้งข่าวได้แม่นยำ เสียงปลายสายเย็นชา ราบเรียบและไร้ความรู้สึก ญาติของคุณพิมพ์ใช่ไหมครับ คนไข้เสียชีวิตแล้ว หลังงานศพ ผมลบเบอร์เธอออกจากเครื่อง แต่ไม่เคยลบริงโทนเฉพาะที่ตั้งไว้ให้เธอ มันเป็นเสียงเปียโนสั้นๆ ที่เธอแต่งเอง เธอเคยพูดขำๆว่า ถ้าวันหนึ่งพิมพ์ตายไป คินจะได้จำได้ว่าพิมพ์โทรมา ตอนนั้นผมหัวเราะ ไม่คิดว่าวันนั้นจะมาจริงๆ ตีสามคืนนั้น เสียงเปียโนดังขึ้น ผมนั่งตัวแข็งอยู่บนเตียง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงตัวเองหายใจ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอไม่มีสายเรียกเข้า ไม่มีแจ้งเตือน ไม่มีประวัติการโทร แต่เสียงยังดังต่อเนื่องอีกครั้ง ติ้ง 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 ผมกดเปิดเครื่องใหม่ พอหน้าจอสว่างขึ้น สายเรียกเข้าก็ปรากฏ พิมพ์ ผมรู้สึกเหมือนเลือดทั้งตัวไหลย้อนขึ้นสมอง มันเป็นไปไม่ได้ มือสั่นจนแทบกดรับสายไม่ถูก แต่สุดท้ายผมก็กด ฮะ ฮัลโหล ปลายสายเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนเสียงกระซิบจะดังขึ้น คิน ผมขนลุกทั้งตัว ใครเล่นบ้าอะไรแบบนี้วะ เงียบ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น แผ่วเบา เหมือนกระซิบผ่านผ้าหนาๆ คิน ผมแทบทำโทรศัพท์หล่น ใคร ใครพูด พิมพ์ หนาว เสียงไม่ชัด เหมือนอยู่ไกลมาก เหมือนมาจากใต้ดิน แล้วสายก็ตัดไปเอง ผมนั่งอยู่กับความเงียบอีกเกือบชั่วโมง พยายามหาคำอธิบาย อาจเป็นเบอร์ซ้ำ อาจมีใครใช้ซิมใหม่แล้วได้เบอร์เก่าของพิมพ์ อาจเป็นแอปหลอกลวง ผมพยายามคิดแบบคนมีเหตุผล แต่พอเปิดดูประวัติการโทร ไม่มีสายเข้าใดๆ ไม่มีแม้แต่ร่องรอย เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ผมโทรหาเครือข่ายมือถือ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้ ไม่มีสายเข้าช่วงเวลานั้นเลยค่ะคุณลูกค้า ผมย้ำเวลา ตีสามตรง เธอยืนยันคำเดิม ผมวางสายด้วยความสับสน คืนนั้นผมพยายามไม่คิดมาก ทำงานตัดต่อรายการจนดึก ตีสามอีกครั้ง เสียงเปียโนดังขึ้น คราวนี้หน้าจอโชว์สายทันที พิมพ์ ผมกดรับทันที พิมพ์ ปลายสายเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนเสียงกระซิบจะดังขึ้น คิน ทำไมไม่มาหาพิมพ์ เสียงเหมือนคนกำลังร้องไห้ มีเสียงลมพัดหวิววิวแทรกอยู่ตลอดเวลา พิมพ์ เธออยู่ที่ไหน ที่เดิม ที่เดิมคือที่ไหน เสียงปลายสายเริ่มขาดขาดหายหาย เหมือนสัญญาณไม่ดี ใต้ ใต้ดิน แล้วเสียงเหมือนมีอะไรขรูดผ่านไมโครโฟน กึก กึก สายตัด ผมเริ่มนอนไม่หลับ ตีสามกลายเป็นเวลาที่ผมกลัวที่สุด ผมตัดสินใจไปที่สุสานที่ฝังศพของพิมพ์ หลุมศพเธออยู่มุมเงียบๆ มีต้นลีลาวดีต้นหนึ่งให้ร่มเงา ผมยืนมองแผ่นหินสลักชื่อเธอ หัวใจหนักอึ้ง พิมพ์ ถ้าเป็นเธอจริงๆ หยุดเถอะนะ ลมเย็นพัดผ่านทั้งที่แดดจัด ผมก้มลงแตะดินบนหลุมศพ ดินชื้นผิดปกติ ทั้งที่ฝนไม่ได้ตกมาหลายวัน ตอนนั้นเอง โทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงสั่น ผมชะงัก หยิบขึ้นมาดู ไม่มีสายเข้า แต่มีเสียงแจ้งเตือนข้อความ หนึ่งข้อความใหม่ จากพิมพ์ ผมแทบหยุดหายใจ ข้อความสั้นๆ มีเพียงประโยคเดียว คิน ข้างล่างมืดมาก ผมเริ่มเสียสติหรือเปล่า ผมปรึกษาเพื่อนสนิทชื่อต้า มันเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องพิมพ์ทั้งหมด มึงอาจเครียดมากไปนะ ทำรายการผีทุกวัน สมองมันอาจหลอนเอง แต่มึงฟังนี่ก่อน ผมเปิดเสียงที่อัดไว้เมื่อคืนให้มันฟัง ผมกดอัดสายไว้ครั้งสุดท้าย เสียงหายใจ เสียงกระซิบ คิน หน้าตาซีดลงทันที มึง มึงไม่ได้ตัดต่อใช่ไหม กูจะทำไปทำไม มันเงียบไปพักหนึ่ง ไปหาคนดูเถอะ พระหรือหมอผีอะไรก็ได้ ผมไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้ แต่ตอนนั้นผมเริ่มไม่แน่ใจแล้ว คืนนั้นผมปิดโทรศัพท์ ถอดซิม ถอดแบต แม้จะเป็นเครื่องที่ถอดยาก วางไว้บนโต๊ะทำงาน ผมนอนโดยไม่อยากรับรู้อะไรอีกแล้ว ตีสาม เสียงเปียโนดังขึ้นจากโต๊ะทำงาน ทั้งที่โทรศัพท์ปิดสนิท ผมลุกขึ้นช้าๆ เหงื่อท่วมทั้งตัว หน้าจอโทรศัพท์สว่างเอง โชว์สายเรียกเข้า พิมพ์ คราวนี้ผมไม่ลังเล พิมพ์ เธอต้องการอะไร เสียงปลายสายชัดกว่าทุกครั้ง หนาว อึดอัด มีเสียงเหมือนดินตกใส่อะไรบางอย่าง ตุบ ตุบ ช่วยพิมพ์ด้วย ผมรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ ช่วยยังไง บอกมา เสียงเงียบไปชั่วครู่ แล้วประโยคสุดท้ายก็ดังขึ้น พิมพ์ยังไม่ตาย สายตัด ประโยคนั้นติดอยู่ในหัวผมทั้งวัน พิมพ์ยังไม่ตาย มันเป็นไปไม่ได้ ผมเห็นศพเธอ ผมไปร่วมงานศพ แต่ แต่วันนั้นเป็นโลงปิด อุบัติเหตุรุนแรง หมอบอกไม่เหมาะให้เปิดดู ผมเริ่มคิดถึงรายละเอียดที่เคยไม่สนใจ ผมตัดสินใจไปโรงพยาบาลเก่า ขอดูบันทึกการเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ขนข้อมูลให้ ผลระบุเสียชีวิตจากการหยุดหายใจและหัวใจหยุดเต้น แต่มีบันทึกหนึ่งที่ผมตัวเย็น พบชีพจรอ่อนมากช่วงเวลา ศูนย์สองห้าเจ็ด น ก่อนประกาศเสียชีวิต ศูนย์สองห้าเจ็ด น เกือบตีสาม เวลาที่โทรศัพท์ดังครั้งแรกสามปีหาย ผมเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง หรือว่า หรือว่าตอนนั้นเธอยังไม่ตายจริงๆ แล้วถูกฝังไปทั้งเป็น คืนนั้นผมไปสุสานอีกครั้ง ถือผลัวไปด้วย ผมรู้ว่ามันผิดกฎหมาย แต่มันมีบางอย่างบอกว่าผมต้องรู้ความจริง ตีสามตรง เสียงโทรศัพท์ดังในกระเป๋า ผมรับสายโดยไม่พูดอะไร เสียงพิมพ์ดังชัดที่สุดตั้งแต่เคยได้ยิน คิน เจ็บ ผมเริ่มขุดดินอย่างบ้าคลั่ง มืดมาก หายใจไม่ออก น้ำตาผมไหลไม่รู้ตัว พิมพ์ รอเดี๋ยวนะ เสียงปลายสายเริ่มแปร่งๆ เหมือนมีดินอุดปาก เร็ว เร็วหน่อย ผมขุดจนเห็นฝาโลง มือสั่นจนแทบจับเครื่องมือไม่อยู่ เสียงในโทรศัพท์กลายเป็นเสียงกรีดร้องแผ่วๆ คิน ผมงัดฝาโลงขึ้น กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงพุ่งใส่หน้า ในโลงมีโครงสะดุก เสื้อผ้าวันเกิดเหตุยังติดอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้ผมหยุดหายใจคือ ด้านในฝาโลงเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน เล็บขูดลึกเป็นทางยาว และมีคราบเลือดแห้งติดอยู่ โทรศัพท์ในมือผมยังแนบหู เสียงพิมพ์กระซิบเบาๆ คิน มาช้าไปแล้ว แล้วสายก็ตักไป หน้าจอดับสนิท ตลอดกาลตำรวจสรุปว่าผมเสียสติชั่วขณะ ผมโดนข้อหาบุกรุกและทำลายทรัพย์สิน แต่ไม่มีใครอธิบายรอยขีดข่วนในโลงได้ หลังจากคืนนั้น โทรศัพท์ผมไม่เคยดังตอนตีสามอีกเลย แต่บางครั้งตอนที่ผมนั่งเงียบๆคนเดียว ผมจะได้ยินเสียงเปียโนแผ่วๆ เหมือนดังมาจากใต้พื้นบ้าน และทุกครั้งที่ผมหลับตา ผมจะได้ยินเสียงกระซิบใกล้หู คิน อยู่เป็นเพื่อนพิมพ์หน่อยได้ไหม ผมไม่เคยตอบ เพราะผมกลัวว่า ถ้าผมตอบไป สายเรียกเข้านั้น อาจไม่ใช่แค่เสียงในโทรศัพท์อีกต่อไป